สวัสดีครับได้เวลาของรายการครูที่ปรึกษาในบรรยากาศของห้องที่ปรึกษาในยุค New Normal ของแจ็คไรเดอร์ครับ คุณผู้ชมครับนะฮะในช่วงเวลาที่เด็กๆเนี่ยครับกำลังอยู่ในการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันครับเพราะฉะนั้นเทคนิคในการเรียนการสอนมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอยู่แค่ในเมืองใหญ่นะฮะแต่ว่าในทุกพื้นที่ของประเทศต้องรับมือการเปลี่ยนแปลงนี้เช่นเดียวกันครับวันนี้เราก็เลยมีผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนจากจังหวัดระยองนะครับต้อนรับผอ.สมเด็จอ่างศิลาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผอ.สมเด็จนะครับจากโรงเรียนวัดเนินกระปรอกวันนี้จะได้พูดคุยกับครูที่ปรึกษาของเราด้วยนะครับต้อนรับนะฮะครูใหญ่ผอ.วิเชียรชัยวังครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมเชื่อว่ามีหลายคำถามที่น่าสนใจมากๆแต่ทั้งหมดจะต้องอยู่ใน ยี่สิบ นาทีนะครับผอ.พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเริ่มปรึกษาครับ
ครับ ผมเองครูใหญ่ก็อยู่ในแวดวงการศึกษามามาระยะเวลาหนึ่งเนาะก็สามสิบกว่าปีแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงของการศึกษาเยอะ รวมถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ที่อยู่รอบตัวเราเนาะ
ครับ
ทีนี้สิ่งหนึ่งอยากจะเรียนปรึกษาครูใหญ่ว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกภายนอกเนี่ยนะครับ ที่เราใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยดูเหมือนว่าเราจะไปพึ่งพาสิ่งเหล่านั้นมาก แต่ผมอยากจะปรึกษาว่าทำอย่างไร ถึงเราจะอยู่กับเขา แต่ความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยยัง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 คงอยู่ อย่างเช่น เราจะไปไหนสักที่เราก็ต้องพึ่งพา เอ ไอ หรือตื่นเช้าขึ้นมาเราต้องพึ่งพา ก็ดูเหมือนว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเราพยายามพึ่งพาสิ่งที่อยู่รอบตัวเราตลอด เหมือนกระทั่งเวลาผมจะคุยกับคุณแจ็คอย่างเงี้ย
ครับ
ผมยังต้องนั่งไลน์คุยกัน เอ๊ะ ผมก็เลยมองมีความรู้สึกว่า แล้วความเป็นมนุษย์ที่แท้ของเราเนี่ย เราทำไมเราไม่มองกันสื่อสารด้วยสายตา ซึ่งผมมองว่าสิ่งเหล่านี้มันมันสามารถที่จะสื่อสารกันได้มากกว่าส่งข้อความไป ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นจริงอย่างที่ที่นั่นไหม ความรู้สึกข้างใน
ที่จริงแล้วไอ้พวกเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเข้ามาทำให้ชีวิตเราเราง่ายขึ้น เรางดงามขึ้น เรารุ่มรวยขึ้นนะ เพราะเราได้ทำเราได้ขจัดสิ่งที่น่าเบื่อออกไปโดยการโยนให้ เอ ไอ ทำ แต่ประเด็นคือเราจะอยู่อย่างในฐานะมนุษย์ที่ เป็นมนุษย์จริงๆยังไงใช่ไหม จริงๆแล้วเราเป็นสิ่งมีชีวิตแล้วถูกขับเคลื่อนด้วยยีนที่อยู่ในเซลล์นะ เพราะยีนของเรานี่ปรารถนาที่จะดำรงอยู่โดยใช้ร่างกายของเราเป็นพาหนะนะ เพราะจริงๆแล้วเราโครงร่างกายของเราเป็นแค่เครื่องมือที่ใช้ยีนส่งต่อยีนเท่านั้นเพราะในแรงขับของยีนมันต้องปรารถนาที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กันอยู่ไม่งั้นเราก็ไม่มีคู่เราก็ไม่มีคนสืบทอดถูกไหมเพราะเรื่องนี้เราไม่ได้หายไปแน่นอนแต่ว่า เอ ไอ เข้ามาช่วยให้ทำให้เราง่ายง่ายขึ้น เพราะไอ้ไอ้ตัวไอ้ skill ที่เป็น human skill ทั้งหลายเนี่ยเรายังต้องทำกันอยู่อย่างเช่นการสนทนากันการเจอกัน dialogue กัน การเล่าเรื่องให้กันฟังเพื่อจะส่งต่อสารบางอย่างที่เป็น value ที่เป็นค่านิยมบางอย่างที่จะทำให้เรารวมกลุ่มกันได้อันนี้เรายังต้องทำอยู่ใช่ไหมเขาเรียกว่า human skill เพราะถ้าเราเห็นว่าเอ้ยตัวที่จะบ่งบอกว่าเรายังเป็นมนุษย์อยู่คือเราเล่าเรื่องให้กันฟังได้นะเราส่งต่อพวกนี้ได้นะ หรือเอ่อเราสามารถรังสรรค์ความงามผ่านศิลปะรูปแบบต่างๆได้นะเรา ปรุงอาหารกินข้าวด้วยกันได้นะเราสร้างบทละครเราวาดภาพเราทำนิทานทำเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้เป็นวิธีการที่เราทำในฐานะมนุษย์ซึ่ง เอ ไอ ทำไม่ได้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นครับผอ.ประเด็นนี้เคลียร์ไหมฮะ
ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนนะครับชัดเจนนะครับเอาละมีคำถามต่อไปถ้าพร้อมแล้วเชิญปรึกษาต่อครับ
ครับจากสถานการณ์ที่ผ่านมาสองปีการศึกษานะครับครูใหญ่ โรงเรียนส่วนใหญ่ของของจังหวัดระยองเนี่ยนะครับเราเราไม่สามารถเปิด onsite ได้นะครับส่วนใหญ่เราก็เรียนออนไลน์ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เราไม่ไม่ไม่ได้คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้เพราะเราไม่เคยเคยเตรียมการว่าเราจะออนไลน์อย่างไรนะครับ จึงจึงเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเนาะที่ที่เราจัดกระบวนการเรียนการสอนมาทีนี้อยากจะเรียนปรึกษาครูใหญ่ว่าถ้าเราจำเป็นยังต้องสอนออนไลน์หรือสอนในรูปแบบอื่นซึ่งอาจจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านี้ โรงเรียนจะมีวิธีการเตรียมรับมือกับเรื่องนี้แล้วแล้วควรที่จะสร้างเด็ก ที่จะเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้อย่างไรครับครูใหญ่ครับ
ที่จริงแล้วการเรียนด้วยตัวเองแล้วก็มุ่งเป้าตัวเองหรือ personalized learning เนี่ยยังไงก็ต้องมานะ
ครับ
มาแน่นอน เพราะว่าเด็กที่เกิด generation หลังๆเนี่ยเขาเกิดมาพร้อมกับสภาพแวดล้อมนี้ เขาไม่เหมือนเรา แต่ว่าสถานการณ์โควิดนี้ก็ผลักดันให้มันมาเร็วขึ้น นะแล้วก็ถือว่าเป็นการ ทำสิ่งใหม่มันย่อมมีสิ่งผิดแหละ แต่ว่าสองปีนี้คงได้บทเรียนว่ามีอะไรที่เป็นสิ่งผิดที่เราจะหยิบมาเพื่อจะแก้ไขให้เป็นสิ่งถูกใช่ไหม แต่สิ่งที่พอกังวลก็คือถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย สถานะความเป็นโรงเรียนที่เราเคยทำโดย mindset เดิมก็คืออยู่หน้ากระดาน face to face สอนกันตามชั่วโมงเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปแล้วเราจะต้องทำยังไงใช่ไหม อย่างแรกผมมองว่าต้อง reskill ครูแล้วล่ะ นะ reskill ครูเพื่อจะให้เห็นว่าเราสามารถสร้างกระบวนการเรียนรู้เพื่อให้ตอบสนองต่อต่อเด็กแต่ละคนได้อย่างไรโดยที่ไม่ต้องมานั่งเรียนในห้อง มันอาจจะไม่เรียกว่าออนไลน์แล้ว มันอาจจะเป็นกระบวนการใหม่ที่เรียกว่าการสร้างการเรียนรู้ที่ตอบสนองต่อเด็กแต่ละคน อาจจะเป็น child based learning อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ อันนี้ขั้นแรกเนาะ อันที่สองผมมองว่าไอ้ตัว skill ครูนี่ก็ในเรื่องของดิจิตอลเนี่ยก็ต้องเพิ่มพูนแหละนะเพื่อจะเข้าใจว่าเราจะจัดการกับ AI ยังไง เราจะเข้าใจเรื่องโค้ชที่จะไปสั่งการมันยังไง แล้วเราก็ทำในสิ่งที่มันทำได้ โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลากับมันได้ยังไง อะไรพวกนี้เนาะมีสองสามเรื่องนี้ก็ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่าผมมองในแง่ดีนะ
ครับ
ผมมองว่ายังไงก็มาแน่นอนไอ้ตัวตัว personalized learning เนี่ย แล้วเราก็มาถึงก่อนการก็เป็นสิ่งดีแล้วก็หยิบเอาสิ่งที่มันผิดพลาดในการทำครั้งแรกเนี่ยกลับมาวิวัฒน์ต่อ
ครับ เอ่อทททีนี้ผมผมก็มองไปอีกอันหนึ่งนะครับครูใหญ่ว่า
ครับ
ครูบางคนเนี่ยนะครับเขาไม่คุ้นชินไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเคยสอนแบบนี้เนาะ
ครับ
แต่พอเมื่อมาต้องสอนออนไลน์เนี่ย
ต้องปรับตัว
ต้องต้องต้องปรับตัวแล้วยิ่งครูที่ที่อายุเยอะนิดนึงนะครับครูใหญ่ครับ
ฮะ
อายุเยอะนิดนึงเนี่ยเขาเขาควรจะมีวิธีการหรือว่าเราเราเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเรามีข้อหรือว่ามีอะไรวิเออวิธีการใช่ใช่
วิธีการสื่อสารกับเขา ให้เขาเข้าใจว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนทีนี้ว่าเราเราควรจะทำยังไงกับเขากับกับครูเหล่านี้หรือหรือหรือ
เพราะ เพราะนโยบายเราเปลี่ยนแต่บางทีเราสื่อสารไปแล้วเขาไม่ยอมเปลี่ยน <laughs> ในฐานะของการนะให้นโยบายนะครับเรื่องหนึ่ง
อ่า
แต่การสื่อสารกับครูในชุดนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะที่จะถามครูใหญ่คือ
ผู้ใหญ่ว่าครับ
ครูใหญ่เอายังไงดีครับ
<laughs> เอาไงดีเอาไงดี
<laughs> เอายังไงดี
ก็ที่จริงเราก็ทำมาเป็น step step อยู่นะ อย่างเช่นสมมติว่าก่อนที่จะไปถึงการใช้
ครับ
AI หรือเทคโนโลยีในการสอนทางไกลได้จริงๆเนี่ย
ครับ
ก็ทำโดยแบบ manual ไง อย่างเช่นคำว่า on hand เนี่ย การส่ง โจทย์ การส่ง สถานการณ์ ส่งงานให้เด็ก ไป เรียนที่บ้าน ไปแก้ไขปัญหาอยู่ที่บ้าน แล้วก็เอางานกลับมาเพื่อให้ครูได้ reflection อันนี้ก็เริ่มจากเป็นกระบวนการเรียนที่ตอบโจทย์เรื่อง personalized learning แล้วนะ
ครับ
ก็ก็มีส่วนนะ
ครับ
จาก step by step ตอนนี้เขาก็จะเริ่มรับรู้แล้วว่า อ๋อ วิธีการเรียนแบบนี้มันกลายเป็นปกติใหม่ละ
ครับ
แล้วในที่สุดเนี่ย ถ้าทำแบบนี้คงไม่ไหว เพราะมันเด็กเยอะ กระบวนการที่ AI หรือเทคโนโลยีเข้ามาช่วยอาจจะได้ ให้โจทย์ครั้งเดียวไปบน ออนไลน์ แล้วเด็กก็มีโอกาสแก้โจทย์นั้น แล้วให้เด็กได้เจอกันมา reflection มาสะท้อนคิดร่วมกัน มันก็จะเกิดการเรียนรู้ที่ไปเร็วไปกว้างไปเร็วกว่า เราก็ทำ step by step ผมว่าในสุดแล้วเขาก็จะปรับตัว แล้วให้ไปเห็นถึงหัวใจสำคัญของการสร้างการเรียนรู้ก็คือ ตอบสนองต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนรายคน ไม่ใช่ตอบสนองต่อการสอนของตัวเองว่าตัวเองต้องการสอนสิ่งนี้
อืม
แต่สนใจว่าเด็กแต่ละคนต้องการเรียนอะไร แล้วเราจะ support เขาได้ยังไง
อืม
Mindset ตัวนี้ก็จะค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนไปพอ mindset เปลี่ยนไป การเรียนรู้ของเขามากขึ้นเขาจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมแน่นอน
อืม ซึ่งอันนี้ เอ ไอ ช่วยได้ใช่ไหมครับครูใหญ่ครับในการที่จะกำหนดบทเรียนหรือแบบฝึกหัดหรือบางอย่างที่เราต้องการป้อนให้เขาเป็นรายบุคคล
ช่วยได้ครับ คือมันมีงานหลายอย่างที่เป็นงานซ้ำๆงานน่าเบื่อที่เอไอ
ครับ
ทำแทนได้เช่นตรวจงาน
อืม
แทนที่เราจะมานั่งตรวจยี่สิบคนต่อ ต่อหนึ่งงานนะ
ครับ
ก็ปล่อยให้ เอ ไอ ทำถ้าเราให้โจทย์บนออนไลน์บนบนดิจิตอลใช่ไหมเขาก็สามารถที่จะจัดการได้
อืม อืม อืม
แล้วประมวลผลต่างๆเห็นแนวโน้มของเด็กดูสไตล์การเรียนรู้ของเด็กดูปัญหาบางเรื่องก็ยังได้เลย เอ ไอ สามารถที่จะช่วยงานเรื่องนี้ได้เยอะมาก
อืม เพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่จะต้องทำกับครูในชุดนี้ก็คือให้เขาเห็นภาพให้ชัดก่อนว่ามันจะต้องเดินไปสู่เป้าหมายไหน
ครับ
ถูกต้องไหมฮะแล้วก็ต้องใช้เวลาเขาก็จะค่อยเรียนรู้จากกระบวนการซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้เองไม่ใช่แค่ครูชุดนี้ที่เรียนรู้ผอเองก็
ครับ
ครับ
เรียนรู้มาด้วย
ครับ
ครูใหญ่เองก็ต้องเรียนรู้ด้วยถูกต้องไหมครับแล้วค่อยๆพัฒนากระบวนการต่างๆซึ่งต้องยอมรับว่า
ครับ
วันนี้เรากำลังพูดถึงเด็ก ที่มีความสนใจต่างกัน
ครับ
นะครับแต่ผมเห็นในข้อมูลที่ทั้งสองท่านคุยกันลึกไปกว่านั้นก็คือคุณครูแต่ละคนก็มีวิธีการต่างกันด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะต้องปรับ ให้เข้ากับตัวครูด้วย และเข้ากับเด็กด้วย
ครับ
ก็ต้องยอมรับซึ่งกันและกัน
ครับดีครับดีครับ
นะครับว่า ใช้เวลากันไปเรื่อยๆ <laughs> นะครับแต่ความตั้งใจเป้าหมายดีแหละไม่ต้องห่วงนะฮะผอ.ครับผอ.สมเด็จครับตอนนี้ผ่านสิบนาทีแรกแล้วมีชุดคำถามต่อไปใช่ไหมครับ
ครับผม
เอาล่ะ เชิญปรึกษาต่อครับ
ครับจากจากการจัดการเรียนการสอนที่ผ่านมาครับครูใหญ่เอ่อ มีมีเราเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยแต่มีส่วนหนึ่งคือเด็กที่สามารถปรับตัวได้แล้วก็ทันทันทันต่อสิ่งที่เราเราให้ไป
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเด็กทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือไม่สามารถเลย
อืม ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยทีเนี้ยคือคือผมอยากปรึกษาผู้ใหญ่ว่า ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราในฐานะโรงเรียนหรือคุณครูผู้สอนเนี่ยเขาควรจะจัดการกับเด็กต่างๆเหล่านี้อย่างไรครับว่า จะทำอย่างไรถึงถึงจะให้ไม่แตกต่างกันมากนัก
ครับ
คือไม่ไม่เหลื่อมล้ำ
ครับ
นะครับบางคนไปเร็วจ้ะ
อืม ครับ
บางคนก็กระท่อนกระแท่นแต่บางคนนี่ไม่ได้เลยไงครับอยากเรียนปรึกษาครูใหญ่ถึงเรื่องนี้ครับ
ครับ ครับ
ผมผมคิดว่าใน โรงเรียนของผอเองน่าจะมีบทเรียนอยู่เหมือนกันนะถ้าเราถอดบทเรียนครูบางท่านเนี่ยว่าตอบสนองต่อปัญหานี้ยังไงเนี่ย ผมว่าน่าจะได้ชุดความรู้สำคัญมากที่จะนำมาต่อยอดนะครับแต่ที่ลองทำดูนี่มีคุณครูตอบสนองต่อปัญหานี้ยังไงบ้างครับ
เท่าที่ดูก็คือคุณครูจะแบ่งแบ่งเด็กออกเป็นสามกลุ่มนะครับ
ครับ
แต่ก็ดูเหมือนว่าเป็นภาระของครูเยอะนะครับเช่นครูกลุ่มแบ่งเด็กที่ว่าสามารถไปได้เลยในกลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C ตามลำดับเนาะแล้วก็ใช้วิธีการต่างกันครับครูใหญ่อัน
ครับ
ครับ
ไหนอันไหนที่ไปได้ก็ก็ใช้วิธีการหนึ่ง
ครับ
อันไหนที่ ไปได้บ้างไม่ได้บ้างวิธีการหนึ่งและที่ไปไม่ได้เลยเนี่ยก็คืออันเนี้ยต้องต้องเหมือนว่าเราก็ต้องคอยช่วยทีละนิดทีละนิดคือไม่สามารถที่จะไปไปเหมือนกับเด็กกลุ่ม A ได้อย่างนี้เป็นต้นครับครูใหญ่ครับ
ครับครับ
อ๋อนี่ก็ดีเลยนะแสดงว่าครูก็มีวิธีการคิดที่เชิงระบบเลย เพียงแต่ว่ายังทำกับสามกลุ่มตอบสนองต่อสามกลุ่มด้วยด้วย manual อยู่นะ ถ้ามี AI เข้ามาช่วยเนี่ยจะช่วยได้เยอะมากเลยจะผ่อนแรงครูอย่างมากเลยนะ
ครับ
แต่เราต้องออกแบบนิดนึงว่าเรา เราจะมีวิธีคิด เชิงระบบยังไงเป็นขั้นเป็นตอนยังไง
อืม
แล้วตรงไหนที่เราจะสามารถใช้ AI แบบง่ายนะไม่ต้องใช้แบบยากเข้ามาช่วยในการจัดการได้เท่านี้ครูก็จะรู้สึกว่าโอ้โหมันดีมากเลยเพราะมันลดภาระบางอย่างที่เราออกไปหายหมดเลยอ่ะ เหลือเฉพาะตัว tailor-made นะมีบางกลุ่มเท่านั้นนะกลุ่ม C เท่านั้นที่เราต้องแบบ tailor-made กันอยู่ดูแลกันเฉพาะตัวอยู่นะอันนี้ก็ เห็นความงามขึ้นนะแล้วก็ทำได้การเรียนนั้นมีประสิทธิภาพมากๆเพราะว่าทุกคนไปถึงเป้าหมายของการเรียนไง
อืม
โอ้ดีจังครับคุณแจ็คครับ
ครับ
คือคือคือดูเหมือนว่าคุณครูเราหลายๆคนเนาะคือคือมีความรู้สึกต่อ นักเรียนในกลุ่มที่ตัวเองต้องคอยดูแลกลุ่ม C เนี่ยรู้สึกรู้สึกเป็นภาระแต่เหมือนปรึกษาครูใหญ่แล้วก็เป็นว่านั่นแหละสิ่งคือสิ่งที่ครูกำลังทำถูกนะกำลังทำถูกนะ
ครับ ครับ ครับ
ไม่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 ต้องไปเปรียบกับเขากับเด็กกลุ่ม A ที่เขาสามารถไปได้เร็วนะครับอันอันอันนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้น
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็ได้คุณครูก็อาจจะเห็นช่องทางทางนี้ว่าเออจริงๆแล้วเราเราเราก็ทำมาถูกทางแล้วนะ
น่าผอสมเด็จครับมีเวลาอีกครับมีคำถามต่อไปอยากคุยอีกไหมครับ
นะครับ อ๋อยังมีเวลาอยู่
มีครับ
ดีครับดีครับ
<laughs> งั้นเชิญคุยกันต่อเลยครับ
อ่ะครับครูครูใหญ่ครับว่าเมื่อกี้เนี่ยเรามองถึงภาพครูเนาะภาพครูภาพโรงเรียน ทีนี้อยากจะมองในภาพของเด็กเนี่ยนะครับว่าในในส่วนของเด็กเนี่ยทำยังไงอ่ะทำยังไงถึงเด็กเขาจะสามารถเช่นบางเด็กบางคนนี่ไม่อยากเรียนพอเรียนออนไลน์แล้วก็ไม่สนใจอย่างเงี้ยมีมีเป้าหมายอะไรที่ชัดๆไหมที่เราจะสร้างให้เกิดกับเด็กในในในสิ่งที่เช่นทำอย่างไรถึงให้เขามีมีในตัวเองอ่ะ
ครับ
มีในตัวเองว่าเขาเขาเขาสนใจอยากจะเรียนเงี้ยนะครับอันนี้เราจะโฟกัสไปที่เด็กว่า เราสามารถมีวิธีปลูกฝังหรือวิธีสร้าง อะไรให้กับเด็กที่ให้เขาเกิดคุณลักษณะแบบนั้นไหมครับครูใหญ่ครับ
ก็คือผมมองว่ามีสองเรื่องสำคัญที่นักการศึกษาควรจะเข้าใจนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือ มนุษย์คือใคร เรื่องที่สองมนุษย์เรียนรู้อย่างไรไอ้ตัวมนุษย์คือใครเนี่ยก็คือ ทำให้เขามี self ได้ไหมเขามีตัวตนอยู่ในโลกเขารับรู้ได้ว่าเขามีตัวตนอยู่ นอกจากเขามี self แล้วเขามี self-esteem ด้วยเขารู้สึกดีด้วยว่าเขามีคุณค่าที่อยู่ ร่วมกับคนอื่นเนี่ยเขามี self-esteem มีคุณค่าต่อตัวเองรู้ว่าตัวเองมีความสามารถ แล้วก็เขาพอเขามี self มี self-esteem เขา control มันได้ไหมแล้วในที่สุดเขาจะหาตัว passion เจออย่าลืมว่าไอ้ตัว กระบวนการที่จะทำให้ generation ใหม่เด็กๆ ทุกวันนี้เขาเรียนความหมายของเขาคือเขาอยากเรียนในสิ่งที่เขาชอบเขาอยากนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เขาชอบเขาอยากนั้นคือสิ้นสุดแล้วมีอันเดียวเท่านั้นนะครับ สักวันหนึ่ง เร็วด้วยนะครับ เขาก็จะเลิกชอบสิ่งนั้น แล้วอยากสิ่งใหม่และหลงไหลสิ่งใหม่ ยิ่งเขาหลงไหลมากเท่าไหร่ขอบเขตการเรียนรู้ก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ แสดงว่าโอเค ถ้าเราเข้าใจว่ามนุษย์คือใครก่อนที่ที่จะไปสนใจว่าเขาเรียนรู้ยังไงใช่ไหมครับ เราก็ต้องสร้าง self สร้าง self-esteem สร้าง self-control ให้เขา แล้วในที่สุดเนี้ยก็ ใส่ passion คือใส่สิ่งที่เขาหลงไหลและเขาอยากเริ่มต้นจากจุดนั้น อย่างเราดีไซน์การเรียนเขาชอบเกมใช่ไหม เราเอาเกมมาเรียนเลย แล้วเราถอดถอดบทให้เขาถอดบทเรียนโจทย์สำคัญมากคือเกมนี้มันมีกลไกยังไง ให้ความรู้หลักของสำคัญยังไง ถ้าจะเอาชนะกลชนะเกมนี้ต้องทำยังไง พวกนี้เขาถอดหลักคิด มันเป็นกลายเป็นว่าเขาเริ่มเรียนจากสิ่งที่เขาหลงไหลใช่ไหมสักพักหนึ่งเกมนี้เขาก็เบื่อแล้วเขาอยากเรียนเรื่องอื่น เขาหลงไหลเรื่องอื่น แต่ทุกครั้งที่เขาหลงไหลเราพุชให้เขาเรียนในที่สุดเขาจะขยายขอบเขตของความเข้าใจต่อโลกมากขึ้นมากขึ้น
โอ้ดีจังครับคุณแจ็ค
ครับ
ธรรมดาเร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 ารู้สึกว่าเกมเนี่ยเป็นเป็น เป็นเรื่องลบเนาะเป็นเป็นเรื่องลบเป็นเรื่องลบแต่วันนี้
เป็นปัญหา เป็นปัญหาของเรา
ครูใหญ่กลับบอกว่าเอาเอาสิเอาสิ่งที่เขาสนใจสิมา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 สร้างการเรียนรู้ให้กับเขาเอออันนี้อันอันอันนี้น่าสนใจนะครับคุณแจ็คครับ
อืม ครับ ครับ นะฮะแล้วก็สบายใจได้นะครับ เพราะว่าถ้าสุดท้ายเขาไปอยู่กับสิ่งนั้น แล้วเขาไม่ได้สนใจมันจริง ๆ เขาก็จะหาสิ่งใหม่ ถูกต้องไหมครูใหญ่ครับ
คือ คือตอนนี้มันสวนทางกันนะ ครูเนี่ยพยายามทำตาม mission
ครับ
คือภารกิจของตัวเองคือต้องสอนต้องให้ความรู้ต้องได้ตามหลักสูตรใช่ไหม mission ใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ผู้เรียน gen ใหม่เนี่ยเขาไม่ได้สนใจ mission นั้นเขาสนใจ passion
อืม
เขาสนใจความหลงไหลที่อยากจะเรียนรู้จากสิ่งนั้นใช่ไหม
ครับ
มัน มัน gap กันอยู่ ถ้าคุณครูเข้าใจว่าอ๋อเราต้องเปลี่ยน mission เป็นสร้าง passion แล้ว
ครับ
อันนี้ก็จะไปไปได้สวยนะ
อืม
ได้ได้แนวคิดใหม่มุมมองใหม่จากจากครูใหญ่นะครับดีครับ
ครับ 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 ยังมีอะไรอยากคุยอีกไหมฮะ
มันมันมีนิดหนึ่งนะครับคือคืออันอันนี้เป็นเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเราเองคือมีเด็กคนหนึ่งเนาะเมื่อเมื่อสองปีที่แล้วเป็นเป็นคือเด็กคนเนี้ยเขาเขาเห็นรถเทศบาลนะรถดับเพลิงมาทำกิจกรรมที่โรงเรียนเขาลงมาถึงบันไดพอดีผมยืนอยู่แล้วเขาถามว่าผอ
ครับ ครับ ครับ
ทำไมรถดับเพลิงต้องสีแดงล่ะ
อืม
แต่เขาก็ไม่ได้สนใจคำตอบนะเขาเขาก็วิ่งไปเด็กปสาม
ครับ
ผมแต่ผมมาติดหนึบอยู่ในตัวผม
ครับ
เออทำไมทำไมต้องสีแดง
อืม
อย่างนี้ครับครูใหญ่ คำถามก็คือว่า เด็กอันเนี้ยถ้าถ้ามองมองมุมแบบเอ่อเอ่อ mindset ก่อนเนาะอะไรถามอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยคือคือคืออยากจะปรึกษาครูใหญ่ว่าเด็กที่เขาถามอย่างเนี้ยในตัวเขาคิดอะไรหรือหรือมันเกิดอะไรขึ้นเขาหรือเราสร้างการเรียนรู้ถูกแล้วอะไรเงี้ยถึงถึงก็ได้กล้าถามประมาณนี้ครับครูใหญ่ครับ
คือ learning skill จริงๆเนี่ย คนที่จะมี learning skill จริง มันต้องเริ่มต้นจากสิ่งแรกก่อน เป็นคนช่างสงสัย สงสัยต่อโลกและกล้าตั้งคำถามกับต่อโลก เพราะถ้าเราไม่เริ่มต้นจากตั้งคำถามต่อโลกเราไม่ยังไม่ใช่ผู้เรียนรู้นะเราแค่ผู้รับรู้คอยรู้ว่าครูจะสอนอะไรใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราเป็นนักเรียนรู้นี่เราจะตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆแม้จะไม่ได้คำตอบแต่สิ่งที่เราตั้งคำถามนั่นแหละจะนำเราไปสู่การหาคำตอบ
อืม
นำไปสู่กระบวนการที่จะให้เกิดการได้เรียนรู้
อืม
มันถึงจะเป็น learner person จริงๆใช่ไหม
จริงๆ ถ้าเกิดว่าในประเด็นนี้ถ้าจะให้ครบสมบูรณ์แบบเนี้ยผอ.น่าจะไปต่อนะ <laughs> นะครับ ก็คือแล้วถามกลับเลยงั้นเธอไปหาข้อมูลมา <laughs> นะครับผมนะแล้วมาแล้วมาเล่าให้ผอ.ฟังหน่อยผอ.จะได้เอาไปเล่าให้นักเรียนคนอื่นฟังต่อ ใช่ไหมครับผู้ใหญ่ครับ
คือคือแต่นี้ที่พอเล่ามาเป็นเคสนี้ดีมากเลยอาจจะนำเรื่องนี้ไปสู่ครูแล้วก็ ช่วยกันอ่า reflection ว่าผู้เรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันต้องเป็นยังไงเริ่มต้นยังไงแล้วสิ่งที่เราทำอยู่นะเรากำลังสร้างคนเรียนรู้นักเรียนรู้หรือเปล่าหรือเราสร้างแค่คนที่คอยอ้าปากป้อนรับรับข้อมูลเท่านั้น
ครับ อืม
อะไรอย่างนี้นะ
อืม
มันก็จะได้ความเข้าใจในข้อที่สองที่ผมพูดถึงก็คือและมนุษย์เรียนรู้ยังไงไง อันแรกคือมนุษย์คือใครอันที่สองมนุษย์เรียนรู้ยังไงใช่ไหม
ครับ
มันจะนำไปสู่ข้อที่สอง
อ่า นะฮะ เป็นไงครับผอ
โอเคชัดเจนเลยครับ ชัดเจนเลยครับ เป็น เป็นภาระที่ที่เราต้องนำไปคิดต่อครับว่าว่าเราควรจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับ ครับ เคสนี้ส่งต่อได้นะครับเป็นแรงบันดาลใจให้คุณครูทุกคนได้นะครับ
โอเค
วันนี้ขอบคุณผอ.สมเด็จมากนะครับขอบคุณคร
โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ นะฮะ และขอบคุณครับ ครูใหญ่ขอบคุณครับ
วันนี้นะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ คำปรึกษาจากครูใหญ่ คือเราที่จะสามารถจัดการเรียนการสอนในวันข้างหน้านี้เรามีแนวทางมีวิธีการอย่างชัดเจนแล้วว่า ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เราก็มีวิธีที่จะจัดการเรียนการสอนได้ให้กับนักเรียนเหล่านั้นครับ
อยากจะให้กำลังใจครูอย่างมากเลยนะครับตอนนี้ครูทุกๆท่านเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำ mission ของตัวเองในฐานะครู ก็คือสร้างการเรียนรู้สอนเด็ก ด้วยภารกิจของเราให้ตอบโจทย์กับ หลักสูตร แล้วก็ทำงานหนักด้วย แต่เราอย่าลืมเรื่องหนึ่งนะครับว่าเด็ก generation ใหม่เนี่ยเขาเรียนจาก passion เพราะสิ่งที่เราอาจจะต้องปรับก็คือปรับจาก mission ของเรากลายเป็น passion ของเด็ก เท่านี้การเรียนรู้ก็จะทำให้ผู้เรียนทุกคนในงอกงามขึ้น